สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Ourgreenfish HubSpot Tips and Tricks นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้มีอัปเดตอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับสำหรับวันนี้เรื่องที่จะแนะนำก็คืออาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่าคิดว่ามีหลายท่านเคย feedback มานะครับ ก็คือเรื่องการแจ้งเตือน notification แบบมีเสียงให้มีเสียงออกมาครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับผม โอเค เบื้องต้นก่อนอื่นก็ การอัปเดตของตัว HubSpot เนาะเข้าไปที่ตัว setting ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูตัว อัปเดตตัว notification นะครับหรือการแจ้งเตือนก็เข้าไปที่เมนู notification นะครับผมแล้วก็อันนี้เห็นไหมฮะเราก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็น desktop นะครับ mobile app แต่ที่ใช้ก็คือน่าจะเป็นตัว desktop เพราะว่าใน desktop จะมีหลายแบบเป็นกระดิ่ง bell แดงๆขึ้นมานะเป็น pop up นะสังเกตตรงนี้นะ pop up ตรงนี้นะครับเห็นไหม pop up เมื่อไหร่ที่เราสามารถเซตเวลาการใช้งานอยู่บน desktop Pop up เราสามารถเลือกได้ว่า เป็นแบบ ไหนนะครับ ลอง play ดูนะครับ อันนี้แล้วแต่เราเลือกเสียงนะครับ แต่ก็จะมีตัว เป็น default มันอยู่ นี่นะครับ สังเกตหลักการง่ายๆครับ คล้ายๆกับตอนที่เรา set up notification ต่างๆ ว่า เมื่อไหร่ที่มีการแจ้งเตือนประเภทต่างๆ เช่น มี contact โอนมาให้เราเป็น owner นะครับ เมื่อไหร่ที่มี task มาหาเรา นะครับ task มาหาเรา หรือว่าเป็น form submission นะครับ เราก็เปิดการใช้งานเป็นแบบ pop up นะครับผม แบบ pop up นะ form submission แล้วเราแจ้ง notification มาที่เรานะครับ หรือว่าเป็นแบบตัว task นะครับ แล้วก็ตั้ง pop up เป็นแบบ นี่ครับ notification แบบ pop up แล้วก็เลือก default เสียง ซึ่ง default เสียงก็คือ แบบที่เราเซตไว้เมื่อกี้เนาะ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะเลือกว่าแต่ละ type สำหรับการแจ้งเตือนจะให้มีเสียงต่างกัน เราก็สามารถเลือกได้ นะครับ อะไรเงี้ยครับ แล้วก็เซฟไป ซึ่งก็น่าจะง่ายขึ้นสำหรับคนที่ใช้งานในฝั่งของ PC บ่อยๆ แล้วเปิดการใช้งานบน Desktop แล้วเราเซตการแจ้งเตือนแบบที่มีการแจ้งเตือนแบบ Pop up นะครับ ก็จะมีเสียงมาด้วยก็สามารถดูได้เลยนะครับ ก็ยังไงลองใช้งานแล้วก็ลอง feedback กันมานะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็สำหรับวันนี้ Ourgreenfish HubSpot Tips and Tricks ก็มีเพียงแค่นี้ แล้วก็เดี๋ยวยังไงรอติดตามกันคลิปหน้าว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวลองติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ